พี่เฟียเบงลูกพี่เฟียเบง พี่เฟียเบงเลยเดี๋ยวยายช่วย เกือบละเกือบละอ่ะเบงเบงเบงลูกโอ้ยเบงอืม อ้าวออกมาแล้ว
อันนี้อีกตัวหนึ่ง ดูสีดูสีดูสี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องออยเอง channel วันนี้นะคะออยจะมาทำคลิปนะคะ เตรียมความพร้อมค่ะ เพราะว่าพี่เฟียนะคะ ตอนนี้ก็ท้องแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นท้องที่สองของพี่เฟียนะคะ ซึ่งจะเป็นท้องสุดท้ายของพี่เฟียนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าพี่เฟียคลอดเสร็จออยก็จะทำการปิดอู่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็ทำคลิปคลอดไปด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปที่หาดูยากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสุนัขนี่นานๆทีเขาจะท้องนะคะ ก็ไม่รู้ว่าออยจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่านะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยแม่ออยเป็นคนทำคลอดให้นะคะ เพราะว่าออยไปทำงานไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้อยู่กับพี่เฟียนะคะ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้ออยจะได้ทำคลอดกับมือเองหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมผ้าอ้อมนะคะ ตอนนี้ออยก็เตรียมแล้วนะคะ ผ้าอ้อมนะคะ ซึ่งทำมาจากผ้าห่มเก่านะคะ ที่ออยก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ให้แม่เย็บนะคะ แล้วก็ทำเป็นผืนเป็นผืนแบบนี้นะคะ เตรียมพร้อมสำหรับหลานน้อยของเรานะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ พี่เฟียก็มาอยู่ในอ่างแล้วนะคะ สงสัยจะรู้ตัวเองนะคะ ว่าใกล้จะคลอดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอ่างที่ออยเตรียมไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าพี่เฟียจะคลอดตอนกี่โมงนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันค่ะ พี่เฟียสู้ๆนะ ตัวโตมากเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นหมาหรือว่าเป็นหมูนะคะ นี่ มาลุ้นกันค่ะว่าพี่เฟียจะมีตัวเล็กกี่ตัวนะคะ พี่เฟีย ไหวไหมคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ คุณแม่ คุณแม่เตรียมจะคลอดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือพี่เฟียขุดแล้วนะคะ ถ้าสุนัขขุดนี่คือเขาพร้อมจะใกล้จะคลอดแล้วนะคะ คือแบบว่าหาที่แบบจะเอาไว้คลอดลูกๆเขานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่ไว้นะคะ เตรียมถังไว้นะคะ รอพี่เฟียคลอดในถังนี้นะคะ ไหวไหมคะ อดทนนะคะ สู้ๆนะคะคุณแม่ ไหนสู้ๆนะคะ โหท้องใหญ่มากเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าพี่เฟียนะคะ จะคลอดหลานออกมากี่ตัวนะคะ
อ่ะพี่เฟียนอนก่อนเดี๋ยวยายจะช่วยลูกเบ่งเบ่งเบ่งหนึ่งสองสามเบ่ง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  เบ่งเร็วเร็วเดี๋ยวยายช่วยเดี๋ยวยายช่วย อ่ะพี่เฟียกินน้ำหน่อย พี่เฟียกินน้ำกันลูกกินน้ำกินน้ำ พี่เฟียเบ่งเลย เด็ดเด็ดนอนละ ยายก็เคยรับแล้วนะ ยายก็ง่วงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะคะ พี่เฟียยังคลอดน้องไม่หมดเลยนะคะ น่าจะเหลืออีกสักตัวสองตัวนะ อ่ะพี่เฟียเบงลูกพี่เฟียเบง พี่เฟียเบงเลย เดี๋ยวยายช่วย เกือบละเกือบละอ่ะเบงเบงเบงลูกโอ้ยเบงอืม อ้าวออกมาแล้วอ้าวออกมาแล้วเร็วพี่เฟีย
ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กนะ ดูนะคะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ดูสีดูสีดูสี สีเข้มนะคะดูสีนะ ไหนยายดูตัวนี้หน่อยดูสีนะคะ
นี่น่ารัก สรุปแล้วนะคะ ลูกของพี่เฟียนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็มีตัวผู้นะคะ ทั้งหมดสามตัว ตัวเมียสี่ตัวนะคะ คือแม่และลูกนะคะ แข็งแรงหมดเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ คลิปนี้ออยก็ไม่ได้เป็นคนทำคลอดน้องหมานะคะ เพราะว่าออยไปทำงานนะคะเราไม่มีโอกาสได้เห็นกับตานะคะ ก็มีคุณแม่นะคะแม่แอนนะคะ เป็นคนทำคลอดให้ทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวนะคะ แม่ก็คือเก่งมากนะคะ The best มากๆเลยค่ะ ก็คลิปนี้นะคะออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ออยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย